เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมโตเกียวทาวเวอร์ถึงเป็นสีขาวแดงสลับกันแบบนี้ จริงๆแล้วนะครับทุกคนสีแดงส้มและขาวของโตเกียวทาวเวอร์เนี่ยมีเหตุผลสำคัญทางความปลอดภัยทางการบินนะฮะเนื่องจากหอคอยนี้สร้างเสร็จในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด และมีความสูงถึง สามร้อยสามสิบสาม เมตรทำให้ต้องทาสีแดงสลับขาวตามข้อกำหนดการบินระหว่างประเทศโตเกียวทาวเวอร์ต้องได้รับการทาสีใหม่ทุกๆ ห้า ปีเลยนะ ซึ่งต้องใช้สีพิเศษประมาณ สองหมื่นแปดพัน ลิตรในการทาแต่ละครั้งโดยสีที่ใช้มีส่วนผสมพิเศษนะ ทนต่อสภาพอากาศและป้องกันสนิม และรู้ไหมครับทุกคนแม้โตเกียวทาวเวอร์จะได้แรงบันดาลใจจากหอไอเฟลนะ แต่จริงๆแล้วมันเบากว่าถึง สามพันสามร้อย ตัน หอไอเฟลหนัก หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย ตันนะครับ ขณะที่โตเกียวทาวเวอร์หนักเพียง สี่พัน ตัน ด้วยเทคโนโลยีการสร้างที่ก้าวหน้ากว่า สิ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับทุกคน ถ้าสังเกตภาพเมืองโตเกียวจากมุมสูงนะ จะเห็นว่าอาคารบ้านเรือนในญี่ปุ่นส่วนใหญ่มักใช้โทนสีเบจ สีน้ำตาลอ่อนหรือสีเทานวลตามระเบียบการก่อสร้างที่เน้นความกลมกลืนนะ แต่โตเกียวทาวเวอร์กลับแหวกแนวด้วยสีแดงส้มที่โดดเด่นสะดุดตา ทำให้กลายเป็นจุดสังเกตสำคัญของเมืองที่มองเห็นได้แต่ไกลเลย สีแดงส้มนี้นะ ยังถูกออกแบบให้สามารถปรับเปลี่ยนบรรยากาศไปตามแสงธรรมชาติได้อย่างงดงาม ทั้งในยามกลางวันและกลางคืน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงพระอาทิตย์ตกที่แสงสีทองจะสะท้อนกับสีส้มได้อย่างตระการตา จนได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ที่จดจำได้ง่ายที่สุดของกรุงโตเกียวมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด